สวัสดีแฟนเพจเป้รถสวยนะครับใน Facebook นะครับและทาง YouTube ด้วยนะสำหรับใครที่เปิดมาเจอผมเป็นครั้งแรกเนี่ยเพจเป้รถสวยนะครับจะขายรถราคานะครับแสนต้นๆไปถึง 200,000 กว่าเท่านั้นนะครับเราเน้นรถกระบะนะ ถ้าใครชอบรถราคาประมาณนี้ให้กดติดตามผมไปเลยนะครับรับรองมีมาตลอดสำหรับวันนี้นะผมมีรถ D-Max นะครับเครื่องคอมมอนเร็ล 2005 เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเป็นไงบ้างเห็นไหมครับ ยางเยิงยังอยู่นะครับเห็นไหมข้างในใสๆเลย เห็นไหมไม่มีสนิมเลยนะครับมีเลอะบ้างเป็นเรื่องปกตินะ เห็นไหมฟังเสียงครับ เห็นไหมฟังเสียงบางๆเลยเดี๋ยวผมคอยฟังนะประตูเห็นไหม เสียงบางเจี๊ยบนะครับรถคันนี้เสียงบางคืออะไรคือไม่โป๊นะครับไม่โป๊คือไม่ทำสีนะนี่คำว่าเสียงบางๆนะครับ เห็นไหม ข้างหลัง นะครับกันชนมีกันชนสวยนะครับ รถถือว่าสวยมากเป็นเครื่อง 2005 ด้วยคอมมอนเร็ลประหยัดน้ำมันนะครับ เห็นไหมเสียงเพราะนะบางๆเลย เรามาดูแม็กไลเนอร์กันนะครับพื้นกระบะเป็นไงบ้างเห็นไหมมีร่องรอยการลากเหล็กลากอะไรไหมเห็นไหมครับไม่มีนะครับ แม็กไลเนอร์แบบนี้ถือว่าเขาไม่ได้บรรทุกหนักมานะขอบตรงนี้ต้องมีกระดุมตรงนี้นะครับ2 เมตรเห็นไหมสองข้างครับตรงนี้ไม่มีผุนะครับ มีร่องรอยปกตินะครับ เห็นไหม เม็ดอาร์คเม็ดกระดุมต้องอยู่นะครับตรงนี้ถ้าเม็ดกระดุมหายแปลว่ารถชนตูดมานะครับชนท้ายมานะครับแล้วซ่อมนะครับเห็นไหม ไฟท้ายเสียงบางๆนะครับได้ยินไหม ยางยังสวยอยู่นะครับใช้ได้อีกนานแคสซีเห็นไหมครับ ดำสนิทนะครับ ไม่มีผุไม่มีสนิมนะ เป็นไงบ้างเห็นไหมครับด้านหน้ากระโปรง กระจังหน้าสวยครับ มีไฟตัดหมอกด้วยคันนี้ ลองฟังเสียงกระโปรงหน่อยเห็นไหมครับผมพยายามจะเคาะให้ดูทุกจุดนะครับเคาะเพื่อฟังเสียงนะครับ ดูขอบหลังคาเป็นไงบ้างมีผุไหมผุจุดนี้น้ำอาจจะเข้าได้นะครับเราต้องดูดีๆนะเห็นไหมผมจะถ่ายให้ดูหมดมุมกว้างเป็นไงเห็นไหมครับสวยนะครับไม่มีซีดนะสีหลังคาแปลว่ารถจอดในร่มนะครับแบบนี้ต่อไปเรามาดูภายในบ้าง ภายในถือว่าสวยมากนะครับรถคันนี้เป็นไงดูไม่มีแตกหักเลยเห็นไหมครับคอนโซลแอร์เย็นปกติเลยนะครับไม่ต้องห่วง เห็นไหมเบาะเบอะพวงมาลัยเห็นไหมครับรถมันธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติ คอนโซลกลาง เบาะกำมะหยี่โรงงานนะครับเห็นไหมถือว่าสวยมากนะครับคันนี้ใต้พรมเป็นไงใต้พรมสวยนะ ผมจะเปิดให้ดูหมดนะครับเห็นนะรถมันดูสวยแผงประตูเห็นไหมครับแผงประตูก็ไม่มีแตกหักนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะ ถือว่าสวยมากรถเก่าแล้วแต่สภาพมันยังโอเคอยู่นะครับถึงปีจะเก่าเห็นไหมข้างหลังก็สวยนะครับเบาะเบอะไม่มีขาดเลย เห็นไหมครับหลังคาเป็นไงบ้างเห็นไหมครับหลังคาข้างในก็สะอาดดีนะครับลองดูหลังคา ปรับโฟกัสนิดนึงเห็นไหมครับ เห็นไหม ถึงปีจะเก่าแต่รถยังสวยนะครับผมหามาไม่ต้องห่วงเลยนะครับร่องรอยการชนไม่มีแน่นอนครับ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างบ้างนะครับ ดูตัวรถไปเยอะแล้วโครงสร้างเราก็ต้องเปิดดูก่อนต้องดูเม็ดอาร์คนะครับขอบหน้าต่างตรงนี้นะกลมๆนะครับเม็ดอาร์คตรงนี้ต้องมีนะครับ ทุกคันนะครับรถออกจากโรงงานเห็นไหมครับซอกต่างๆห้ามขึ้นสนิมนะสติกเกอร์เดิมนี่ต้องอยู่นะครับจากโรงงานเลย ดูขอบเห็นไหมครับดูฝั่งนี้บ้างดูต้องดูทั้งสองฝั่งครับเห็นไหม ถ้ารถชนเนี่ยเขาจะโป๊ทับตรงนี้ไปเลยนะช่างสีนะครับจะไม่มีเม็ดๆตรงนี้ให้เห็นนะเป็นเทคนิคการดูนะครับลองไปดูกันได้ เห็นไหมขอบเขิบต่างๆผมถ่ายให้ชัดเจนสุดๆไปเลยนะครับ เห็นไหมถือว่าสวยมากนะครับรถคันนี้ ต่อไปนะครับเราดูรอบเครื่องหมดแล้วนะเราก็ต้องมาดูห้องเครื่องกันนะมาดูเครื่องยนต์มาดูโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆเลย รถคันนี้ถือว่าสวยมากนะครับห้องเครื่องเป็นเครื่อง 2005 ด้วย เห็นไหมครับคานหน้าเห็นไหมเม็ดอาร์คตรงจุดนี้ยังมีเลยนะครับ เพจต้องเป็นหมุดสีดำนะเรียบเนียนนะครับไม่มีการแกะและใส่ไปใหม่นะอันนี้คือร่องรอยธรรมชาตินะครับควรจะมีนะครับตรงนี้เพราะรถมันใช้มาหลายปีเห็นไหม แผ่นยางข้างบนมันเสียดสีผมบอกให้ เห็นไหมครับให้ดูพื้นกระบะนะตัวกระปุกนี่ผมเปลี่ยนให้เองนะครับเห็นมันเริ่มผุแล้ว เห็นนะครับ เห็นไหม ที่ผมชี้นะครับสิ่งที่ผมจะให้ดูนะเห็นไหมยังใสๆอยู่เลยเห็นไหมครับ ไม่มีผุไม่มีอะไรนะครับ รถถือว่าสวยมากเลยคันข้างก็สวยนะครับดูน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขครับอย่างนี้หมายความว่าไงไม่เคยซ่อมสีฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยไขแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับรถไม่มีชนหนักแน่นอนนะเม็ดอาร์คมันจะกระจายทั่วนะครับ ติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดเห็นไหมครับ รถถือว่าสวยมากเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ส่วนเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับเรามาดูกันนะเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2.5 Common Rail นะครับ Isuzu เขาใช้คำว่า i-Tech นะถ้าเป็น Common Rail เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบเครื่องยนต์กัน รอบเครื่องยนต์เป็นไงบ้าง เห็นไหมครับไม่มีเยิ้มนะครับจุดนี้รถถือว่าสวยมากเลยนะครับเห็นไหมดูข้างล่างตรงเกียร์ก็ไม่มีเห็นไหมสายแอร์นะครับมีท่าจะรั่วผมเปลี่ยนใหม่นะครับผมเปลี่ยนเลยแบต สตาร์ทอ่อยๆผมเปลี่ยนเลยนะครับอันนี้ก็แบตใหม่เหมือนกันนะจะได้ไม่ไปใช้จะได้ใช้ยาวๆไม่ต้องมาเปลี่ยนนะครับ ถ้าอะไรที่ผมเปลี่ยนแล้วผมยังพอเหลือกำไรผมเปลี่ยนหมดนะครับบอกให้นะครับ เยิ้มครับเยิ้มจุดนี้นะไม่มีรอยเยิ้มนะครับ เครื่องถือว่าสวยมากจริงนะครับคันนี้รถคันนี้เปลี่ยนตู้แอร์ด้วยนะครับตู้แอร์ผมก็เปลี่ยนกระบอกน้ำผมก็เปลี่ยน คือแบบรถเก่ามันก็จะมีตามสภาพมันนะครับแต่ถ้าผมเปลี่ยนได้ผมจะเปลี่ยนให้นะครับ สำหรับข้อมูลรถคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max เครื่อง 2005 นะครับ Common Rail นะตัว SLX นะครับปี 05 ผมขายอยู่แค่ 218,000 เท่านั้นนะครับสภาพนี้เลยนะใครสนใจโทรมาได้นะ 089 405 0202 นะครับเต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี